ข่าวสุดท้ายดีกว่า
เราคู่กันนะถูกต้องแล้วคุณพัฒ
เอออ่ะ Astro Astro
ใช่นะคะชาอึนอูติดโควิด
โอ้โห
สิบเก้า เป็นรายล่าสุดเลย
คนนี้เขาบอกว่าหล่อสุดๆในเกาหลีเลยถูกไหม
อืม ถูกต้อง
รู้จักไหมรู้จักไหม
รู้จักสิจะพลาดได้ไงไปติดตามข่าวนี้กันค่ะไปกันใหญ่แล้วนะคะต้นสังกัดของชาอึนอูนักแสดงและศิลปินไอดอลนะคะหนุ่มคนดัง
ครับ ค่อยๆพูดค่อยๆพูดค่อยๆพูด
ไอดอลหนุ่มคนดังสมาชิกบอยแบนด์วง ASTRO นะคะรวมทั้งนำแสดงในซีรีส์ฮิตเรื่อง True Beauty เรื่องนี้ดังมากนะคะจะแจ้งข่าวในช่วงบ่ายวันนี้บอกว่าชาอึนอูวัย ยี่สิบสี่ ปีมีอาการที่ไม่ค่อยสบายค่ะโดยอาการเนี่ยคล้ายกับเป็นไข้หวัดอ่อนๆนะคะจึงได้ทำการตรวจ antigen test ด้วยตัวเองซึ่งผลก็ออกมาเป็นบวกทางค่ายเนี่ยจึงขอแจ้งนะคะพักเบรกผลงานของชาอึนอูหลังจากนี้เพื่อทำการกักตัวแล้วก็ต้องมีการพักรักษาตัวตามมาตรการโดยตารางงานหลังจากนี้ของชาอึนอูนะคะก็จะมีแถลงยืนยันกับทางแฟนๆผู้ติดตามให้ได้ทราบกันอีกครั้งทั้งนี้ค่ะชาอึนอูนะคะถือได้ว่าเป็นสมาชิกวง ASTRO รายที่สามที่ติดโควิดก็ถัดจากมุนบินแล้วก็ซันฮานะคะสอง member ที่มีผลตรวจเป็นบวกเมื่อสัปดาห์ก่อนซึ่งเป็นช่วงที่ก่อนหน้าที่ทั้งคู่เนี่ยจะมีการ comeback ค่ะกับผลงานเพลงชุดใหม่นะคะในนาม unit ที่ว่ามุนบิน and ซันฮาพอดีค่ะอืมที่เกาหลีเขาเขียนกันนะว่าใครไม่ติดโควิดคนนั้นเชย
จริงก็ติดหกแสนใช่ไหมล่าสุดแต่ก็เปิดประเทศแล้วเข้าได้
ใช่ หกแสนกว่า เก๋ๆไปนะคะก็ไม่ค่อยสนใจหรอกก็เขาอาจจะแบบมุ่งไปที่เศรษฐกิจมากกว่า
เออ อืมพี่สาวไปรับปริญญาที่อังกฤษมาเมื่อเพิ่งเพิ่งเพิ่งกลับมาเมื่อเช้านี้คือกลับมาเมื่อวานแหละแล้วก็ตรวจ
ค่ะ อืม
พี ซี อาร์ ไปแล้วก็รอผลที่โรงพยาบาลเขาบอกว่าตอนนี้ที่ที่อังกฤษเนี่ยมันก็ไม่มีใครใส่ละ
ค่ะ อืมก็เหมือนกับที่คุณคิมเบอรี่บอกไงเธอกลับมาจากฝรั่งเศสก็บอกว่าไม่มีคนใส่หน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์สักขวดหนึ่งเนี่ยหายากกว่าน้ำเปล่าอีกเธอบอกเนี่ย
อืม อืม แล้วเธอกลับมาเธอก็ไม่ติด
แต่ยังไม่เป็นใช่ยังรอดอยู่
โอ้ เจ๋งนะเนาะนะฮะ
อืม ค่ะ